ค่ะเช้ามาวันนี้เราก็จะมายกหัวอาหารไปให้วัวนะคะ แล้วก็จะขนใส่รถขนหัวอาหารแล้ว แล้วก็มาจัด เก็บของออกจากส่วนที่จะเอารถขนหัวอาหารขึ้นนะคะ ที่จะเอาหัวอาหารไปวางไว้ในตรงที่จะเทนะคะ การทำเพราะว่ามันจะได้เร็วนะคะ ตรงนี้เราก็จะไปนกเต็นไปที่สวนแตงโมนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังไปที่สวนแตงโมนะคะ อีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงถึงจะถึงนะคะ ในระหว่างทาง ตอนนี้เราก็ถึงสวนแตงโมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็รอใส่ปุ๋ยแตงโมนะคะ ในระหว่างรอเราก็ถ่าย ในระหว่างรอเราก็ถ่ายวิดีโอเล่นรอนะคะ อยู่ที่สวนก็จะมีหลายคนนะคะ ก็มีทั้งป้าทั้งลุงนะคะ อีกห้านาทีเจอกัน ก็ถึงเวลาใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เดินไปที่สวน ที่ปลูกแตงโมนะคะ ที่สวนแตงโมแล้วนะคะ อันดับแรกเราก็จะไปเปลี่ยนล็อก แตงโมนะคะ เพื่อที่จะไปใส่อีกล็อก แถวนะคะในหนึ่งล็อก แล้วก็จะมาผสมปุ๋ยนะคะ เพื่อที่จะใส่ใน ใส่ในถังที่ใช้ในการ ใช้ใส่ปุ๋ยในสายยางนะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะกลับบ้านแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังกลับบ้านนะคะ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงจะถึงบ้านนะคะ เพราะว่าระยะทางมันไกล นี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ มาถึงบ้านก็จะเห็นวัวน้อยหนึ่งตัว ที่เพิ่งออกนะคะ วิ่งเล่นอยู่นะคะ วัวของเราก่อนนะคะ แล้วก็จะไปล้างถ้วยนะคะ ในการล้างถ้วยของเราจะรีบล้างรีบเสร็จนะคะ แล้วก็จะไปทำ แล้วเราก็จะไปนอนนะคะ ในระหว่างล้างอาจจะมี มือแม่เข้ามาบ้างนะคะ เพราะว่าล้างถ้วยเสร็จก็จะเป็นการ จบในหนึ่งวันของเรานะคะ สวัสดีค่ะ